นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Wood Job บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของคนที่ไร้เป้าหมาย อย่างเด็กหนุ่มมัธยมปลายคนหนึ่ง ก่อนที่ตัวเขานั้นจะได้พบกับสถานที่ที่ทำให้ตัวเขาเองได้รู้กับคำตอบ ว่าสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตนั้น มันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเป็นคุณไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามจากช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่เรื่องราวของฮิราโนะยูกิเด็กหนุ่มมัธยมปลายที่เจอข่าวร้ายแบบคูณสอง ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งเช้าวันนี้เองมันก็เป็นวันที่เด็กๆม.ปลายต่างก็มารวมตัวกันดูคะแนนสอบเข้ามหาลัยแต่พระเอกเขาก็ต้องกินแห้วสอบไม่ติดที่ไหนสักแห่งแถมในวันเดียวกันวันนี้เอง เขาก็ยังถูกแฟนสาวที่คบกันมาทำการบอกเลิกแบบไม่ให้ทันตั้งตัว ซึ่งเห็นแบบนี้เพื่อนๆของเขาก็เลยชวนพระเอกไปร้องคาราโอเกะแต่ทว่าเนื่องจากเพื่อนๆของเขาต่างก็สอบติดมหาวิทยาลัยกันหมดทุกคน พวกเขาก็เลยลืมตัวร้องเพลงฉลองกันอย่างสนุกสนาน มันก็เลยทำให้ตัวของเขานั้นมันก็ยิ่งเศร้าและพอพระเอกเขาได้ยินคำพูดของเพื่อนๆว่าเอ็งจะมานั่งเศร้าทำไมวะสาวๆสวยๆมันก็ยังมีอีกเยอะซึ่งพอได้ยินแบบนี้มันก็เหมือนกับฟ้าดลใจให้ตัวเขานั้นได้เจอกันหน้าประกาศโฆษณาซึ่งมันก็เป็นรูปสาวสวยที่เชิญชวนให้หนุ่มๆที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นั้นเปิดดูและทันทีที่พระเอกเห็นว่าสาวสวยที่อยู่หน้าปกหนังสือเล่มนี้เธอก็กำลังเชิญชวนให้เขานั้นไปเป็นหน่วยพิทักษ์ป่า ซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้พระเอกเขาก็คิดในใจว่าเอาวะสวรรค์ก็น่าส่งนางฟ้าคนนี้มาให้คู่กับเขาไหนๆตัวเขานั้นก็สอบเข้ามหาลัยที่ไหนไม่ได้และอีกไหนจะเพิ่งถูกแฟนสาวทิ้งมาพระเอกตัดสินใจที่เดินทางออกจากเมืองหลวงไปเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกหัดที่โรงเลื่อยไม้ในป่าในพื้นที่ป่าในเขตชนบทที่ห่างไกลออกไปเป็นเวลา1 ปี ซึ่งเนื่องจากที่นี่เหมือนก็ไร้ซึ่งสัญญาณมือถือแถมขบวนรถไฟที่วิ่งผ่านสถานีนี้มันก็จะวิ่งผ่านชานชาลานี้ทุกๆ6 ชั่วโมงเท่านั้นและทันทีที่พระเอกเดินทางไปจนถึงค่ายของหน่วยพิทักษ์ป่าเขาก็พบว่าโปรแกรมฝึกเจ้าหน้าที่ของที่นี่มันก็มีผู้ที่เข้ามาร่วมรับการฝึกมากหน้าหลายตาแถมพวกเขาก็ยังมีหลากหลายอาชีพที่ต้องการเข้ามาเรียนรู้ซึ่งบางคนเขาก็เป็นนักธุรกิจ บางคนก็เป็นเด็กแนวหรือแม้แต่กระทั่งทหาร ซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็มีคนอย่างพระเอกที่อยากมาที่นี่เพียงเพราะหญิงสาวที่อยู่ในหน้าปกของหนังสือเชิญชวน และพอพระเอกเขารู้ความจริงว่าหญิงสาวหรือรักแท้ที่เขากำลังตามหาอยู่นั้นเธอก็ไม่ได้สังกัดอยู่ในหน่วยพิทักษ์ป่า เขาก็แทบบ้า และหลังที่ทุกคนเริ่มเรียนรู้ทักษะพื้นฐานของเจ้าหน้าที่ฝึกหัดและพอพระเอกก็ได้เจอกับโยกิครูสอนตัดต้นไม้สุดเฮี้ยบและเนื่องจากความไม่เอาไหนของเขาบวกกับความที่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับต้นไม้หรือว่าป่า แถมที่หน่วยแห่งนี้มันก็ไม่มีสาวให้เขาแอบมองเลยสักคนเดียวจึงทำให้กลางดึกของคืนวันเดียวกันนี้เองพระเอกต้องตัดสินใจที่จะคิดหนีจากหน่วยนี้เพราะเขาต่างก็รู้ดีว่าสถานที่แห่งนี้มันก็ไม่น่าเหมาะและมันก็ไม่ใช่แนวของเขาในจังหวะที่เขาก้าวข้ามรั้วของหน่วยแห่งนี้ออกไปทันใดนั้นเองเขาก็ได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเธอก็อาสาที่ทำการขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งพระเอกแถวสถานีรถไฟ และทันทีที่มาถึงพอเธอถอดหมวกกันน็อกเท่านั้นล่ะทางด้านพระเอกเขาก็ถึงกับอ้าปากค้างเพราะสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขานั้นเธอก็คือนาโอกิหญิงสาวที่อยู่ในหน้าปกที่ทำให้ตัวเขานั้นอยากจะมาที่หน่วยพิทักษ์ป่าแห่งนี้ซึ่งนาโอกิเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าถ้าหากนายมาที่นี่เพียงเพราะรูปในหน้าประกาศฉันก็คิดว่านายก็ควรรีบไสหัวกลับไปซะเพราะที่นี่มันก็มีคนใจปลาซิวแบบนายนั้นเยอะแล้วและพวกเขาก็คงไม่ต้องการคนไม่เอาไหนอย่างนายมาร่วมทีมซึ่งพอพระเอกได้ยินแบบนี้มันกลับทำให้เขานั้นมีแรงกระตุ้นให้พระเอกอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าตัวเขานั้นก็มีดีไม่ต่างกับคนอื่น เขาตัดสินใจที่เดินเท้ากลับเข้าไปรับการฝึกและอยู่ที่หน่วยพิทักษ์ป่าแห่งนี้ต่อไปและหลังจากที่เวลานั้นผ่านไปนาน30วัน ในที่สุดพระเอกเขาก็สอบผ่านและได้รับใบประกาศให้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผืนป่าของหน่วยแห่งนี้ และพอทุกคนรู้ว่าตัวของพระเอกนั้นก็ได้ไปประจำอยู่กับหน่วยเลื่อยของหัวหน้านากามุระทุกคนต่างก็ถึงกับอึ้งเพราะทุกคนต่างก็รู้ดีว่าหัวหน้านากามุระนั้นเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดและก็ความจริงจังในเรื่องของการดูแลผืนป่าและพอพระเอกก็นั่งรถขึ้นมาบนเขามาจนถึงบ้านพักของหัวหน้านากามุระแล้วทางด้านหัวหน้าเขาก็เลยพูดชวนให้พระเอกไปช่วยเขาทำการตัดต้นสนที่มันก็กำลังล้มขวางถนนอยู่และทันทีที่มาถึงทางด้านพระเอกเขาก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนซึ่งหลังที่พวกเขาช่วยกันจัดการเคลียร์ต้นสนที่ล้มขวางถนนเสร็จแล้วทางด้านโยกิ เขาก็เลยพูดแนะนำพระเอกให้กับพวกเจ้าหน้าที่ลุงๆได้รู้จักว่าเด็กหนุ่มคนนี้ฉายาของเขาก็คือไอ้ใจปลาซิวและหลังจากนั้นพอจะได้พระเอกเขาได้ใช้ชีวิตในชนบทได้สักพักแต่เนื่องจากตัวของเขานั้นก็ยังไม่คุ้นชินกับการใช้ชีวิตที่นี่ที่ไร้ซึ่งเทคโนโลยีเขาก็เลยตัดสินใจที่จะแอบเดินทางกลับเข้าเมืองแต่ทางด้านโยกิเขาก็กลับขับรถผ่านมาเห็นซะก่อนจึงทำให้ตัวพระเอกนั้นก็เลยต้องเล่นตามน้ำก็เลยต้องตัดสินใจเอามือถือที่ตกน้ำของเขานั้นมาซ่อม และทันทีที่พวกเขากลับมาถึง พอพระเอกเห็นทางด้านนาโอกิเขาจึงตัดสินใจเดินลงมาจากรถพร้อมกับทำท่าแอคอาร์ตทำท่าทางว่าตัวของเขานั้นก็มีท่าทีที่รักต้นไม้ และก็รักธรรมชาติ ซึ่งพอทางด้านภรรยาของโยกิรู้ว่าทางด้านพระเอกเขาก็แอบปิ๊งนาโอกิอยู่ เธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าก่อนหน้านี้ เธอก็มีแฟนเป็นคนเมืองกรุงอย่างนั้นนี่แหละแต่ท้ายสุดแล้ว แฟนหนุ่มของเธอก็ทิ้งเธอไปอยู่เมืองหลวง และก็ไม่กลับมาหาเธออีกเลย จึงทำให้ตัวของเธอนั้นก็เลยไม่ยอมเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ และภาพก็ตัดที่เช้าวันต่อมา ซึ่งหน้าที่ของหน่วยพิทักษ์ป่าของทางด้านหัวหน้านากามุระนั้น พวกเขาต่างก็ต้องช่วยกันทำการปลูกต้นไม้ทดแทน แทนพวกต้นไม้เก่าที่เพิ่งถูกตัดทิ้งไป และหลังที่เสร็จงานแล้ว พระเอกเขาก็ตัดสินใจเดินแวะมาที่บ้านของนาโอกิ ซึ่งฉายาของพระเอกที่ถูกพวกชาวบ้านที่นี่เรียกขนานนามกันว่านายปลาซิวนั้น ตอนนี้มันก็ดังไปทั่ว ไม่เว้นแม้กระทั่งพวกเด็กๆ ต่างก็ล้อแซวพระเอกต่างๆนานาว่านายปลาซิว ซึ่งหลังที่ตัวของเขานั้นช่วยขนของ เดินตามนาโอกิมาที่โรงเรียนสอนพวกเด็กๆในหมู่บ้าน เขาก็ได้เห็นความสดใส และความน่ารักอีกมุมหนึ่งของเธอ และหลังจากนั้นพอทางด้านยามันเนะผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ เห็นเด็กใหม่อย่างพระเอก ที่กำลังเล่นสนุกกับพวกเด็กๆอยู่ และเนื่องจากตัวของเขาก็เห็นว่าพระเอกก็ไม่รู้จักสัมมาคารวะ เพราะตัวของพระเอกก็อาศัยพักอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มานานหลายวัน แต่เขาก็ไม่ยอมแวะหรือไปไหว้ทักทายผู้ใหญ่บ้านของที่นี่เลย และเนื่องจากคืนเดียวกันนี้เอง ทางด้านโยกิกับเมียของเขานั้นก็มีแพลนที่จะปั๊มลูก จึงทำให้ตัวของพระเอกนั้นก็เลยได้มาขอนอนค้างคืน ที่บ้านของหัวหน้านากามุระ จึงทำให้คืนนี้เอง เขาก็ได้เห็นถึงเรื่องราวความเป็นมาของวัฒนธรรม การดูแลผืนป่าของที่นี่ และภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมา คราวนี้มันก็ถึงตาที่พระเอกต้องโชว์ทักษะในการตัดต้นไม้ให้กับทุกคนดู ซึ่งหลังที่เขาสามารถโค่นต้นไม้ต้นนี้ได้สำเร็จแล้ว และมันก็ถึงคราวของคู่ของเขา อย่างด้านโยกิต้องออกโรงโชว์การโค่นต้นไม้อายุสูงกว่า 100 ปี ให้กับทุกคนดู และหลังที่เสร็จสิ้นแล้ว พวกเขาต่างก็ช่วยกัน เอาต้นไม้ที่ตัดมาได้ มากองรวมกัน เพื่อรอการประมูลที่โรงเลื่อยไม้ และพอพวกช่างไม้ เห็นฝีมือการตัดไม้ของทีมหัวหน้านากามุระ พวกเขาต่างก็ต้องแห่เดินเข้ามาดู พร้อมกับชื่นชมฝีมือการตัดสุดเนียบ และพอพระเอกเขารู้ว่า ราคาของไม้เพียงท่อนเดียว มันก็มีราคาสูงถึง 800,000 เยน มันก็เลยทำให้ตัวของเขานั้นก็เลยรู้สึกตื่นเต้น พระเอกเขาก็เลยพูดบอกกับหัวหน้า และก็ทางด้านโยกิไปว่าหากเราตัดหมดป่าแล้วล่ะก็ เราไม่รวยเละกลายเป็นมหาเศรษฐีเลยแหละครับ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้โยกิเขาก็เลยเบิร์ดกระบาลพระเอกไปหนึ่งดอกพร้อมกับพูดบอกกับพระเอกไปว่าหากแกตัดต้นไม้หมดป่า แล้วต้นไม้ที่ไหนมันจะโตทันล่ะ มันต้องใช้เวลากว่า100 ปี มันถึงจะคู่ควรแก่เวลาตัด แล้วหัวหน้าเขาก็ยังพูดเสริมบอกต่ออีกว่าพวกเราก็จะเลือกตัดต้นไม้เฉพาะต้นที่จำเป็นต้องตัดเท่านั้น ต้นอื่นพวกเราก็จะไม่ยุ่ง เพราะเราต่างก็ต้องอาศัยผืนป่า ต้องอาศัยน้ำทุกอย่างที่อยู่ในผืนป่าแห่งนี้ ต่างต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพราะผืนป่าที่นายเห็น มันก็เป็นต้นกำเนิดของชีวิตทุกอย่าง พวกเราจึงต้องพยายามปกป้องผืนป่าแห่งนี้ ด้วยชีวิตของพวกเราเอง และหลังที่ทางด้านนาโอกิ เธอเริ่มเห็นทีท่าของพระเอกที่กำลังหลงไหล และก็รักในผืนป่า พวกทั้งคู่ต่างก็เริ่มเปิดใจ และก็ได้มีโอกาสมานั่งกินมื้อกลางวันด้วยกันท่ามกลางธรรมชาติ แต่ทว่าระหว่างที่พวกทั้งคู่กำลังนั่งพูดคุยกันอยู่นั้น จู่ๆพระเอกเขาก็จะไปถามเธอ เกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่า เธอก็เลยพูดตอบกลับพระเอกไป ว่าคนกรุงอย่างนายจะไปเข้าใจวิถีชีวิตของคนที่นี่ได้ยังไงกัน และพอนายเบื่อหรือนายเหนื่อย ก็มีแต่จะคิดที่หนีกลับไปเมืองกรุงมันก็เท่านั้น และหลังที่มือถือของพระเอกเขาซ่อมเสร็จแล้ว และพอเขาเห็นว่าแฟนเก่าของเขา เธอขอความช่วยเหลือพระเอกในการพาเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยของเธอ มาทำงานวิจัยในหน่วยที่พระเอกกำลังทำงานอยู่ และทันทีที่พวกเธอมาถึง พวกวัยรุ่นกลุ่มนี้ต่างก็เที่ยวเล่น พร้อมกับถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน แต่ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังพักกินข้าวกันอยู่นั้น มันก็มีพวกวัยรุ่นปากเสีย พูดบอกกับพระเอกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ ที่พอนายสอบเข้าที่ไหนไม่ได้ ก็เล่นหนีมาในเขตพื้นที่ชนบท ในพื้นที่ที่ห่างไกลแบบนี้ แถมพวกเขาก็ยังพูดล้อกับพระเอกว่าตัวของนายนั้นอยู่ในสถานที่บ้านนอกแบบนี้ได้ยังไงกัน นายเป็นคนป่าหรอ แถมพวกเขาก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าพวกเราต้องขอบคุณคนตัดไม้อย่างพวกนายด้วยไหม ถ้าหากไม่มีพวกนาย พวกเราก็คงไม่มีไม้เอาไปสร้างบ้านอยู่กันเป็นแน่ ซึ่งพอพระเอกได้ยินแบบนั้น จึงทำให้เขารู้สึกโกรธและก็โมโห ที่พวกคนกรุงพวกนี้ต่างก็พูดดูถูก และก็เหยียดหยามความรู้สึกของทุกคนที่อยู่ที่นี่ เขาตัดสินใจพูดไล่แฟนเก่า และก็เพื่อนๆของเขาให้กลับไปซะ และอย่าได้หันหลังกลับมาที่นี่อีก ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่า ตอนนี้ตัวของพระเอกเองก็เริ่มรู้สึกรัก และก็ผูกพันสถานที่แห่งนี้แล้ว และพอเวลาผ่านไป พอถึงหน้าฤดูหิมะตก ซึ่งเนื่องจากคืนนี้ มันก็มีงานประชุม เทศกาลฉลองศาลเจ้า ที่เป็นประเพณีที่กำลังจะจัดขึ้น แต่พอพระเอกเข้ามาที่ด้านในแล้ว กลับถูกคนในงานพูดบอกกลับไป ว่าคนอย่างนายก็ไม่สมควรมาอยู่ในงานประเพณีศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ แต่ทางด้านหัวหน้านากามูระเขาก็พูดบอกกับทุกคนที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ ว่ายังไงตอนนี้พระเอกเขาก็เป็นส่วนหนึ่ง และเขาก็เป็นทีมงานของผม ซึ่งผมก็คิดว่าตัวของเขานั้นก็มีสิทธิ์ แต่ยังไงทางด้านผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ เขาก็ยังคงพูดคัดค้าน เพราะตัวของเขาก็ไม่ชอบขี้หน้าพระเอกมาตั้งแต่แรกเห็น เขาก็เลยพูดตอบกลับหัวหน้านากามูระไป ว่าผมก็คิดว่าปีหน้าไอเด็กหนุ่มคนนี้เขาคงกลับโตเกียวไปแล้วซึ่งพอได้ยินแบบนี้โยกิเขาก็เลยพูดตอบกลับคนเฒ่าคนแก่คนที่นี่ไปว่าถึงแม้พระเอกเขาจะห่วยแตกไม่เอาไหน แต่เขาก็มีจิตวิญญาณที่รักป่าผืนนี้ไม่น้อยไปกว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่และทันทีที่หน้าหนาวนั้นสิ้นสุดลง และภาพก็ตัดมาที่นาโอกิกับพวกเด็กๆในหมู่บ้าน ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินมุ่งหน้ากลับไปที่โรงเรียน จู่ๆทางด้านเคนจิ เขากลับพยายามวิ่งไล่ตามจับเต่าทองเข้าไปที่ด้านในเขตป่าลึก และทันทีที่คนรู้ว่าเคนจินั้นหายตัวไป พวกหน่วยพิทักษ์ป่าและรวมถึงพระเอกพวกเขาต่างก็ร่วมด้วยช่วยกันทำการค้นหาทางด้านเคนจิ และหลังที่พวกเขาช่วยออกการตามหาเคนจิได้อยู่สักพักจู่ๆมันก็มีหมอกหนาค่อยๆทำการพัดปกคลุมไปจนทั่วบริเวณผืนป่าแถวนี้ จึงทำให้พวกเขานั้นต่างก็มองทางไม่เห็น แต่ทันนั้นเองมันก็มีเหมือนกับมือของใครบางคนที่เอื้อมมาจับพร้อมกับนำทางพระเอกนั้นให้เดินตามเธอไป จนท้ายสุดแล้วเขาก็เจอทางด้านเคนจิ และสามารถช่วยเคนจิกลับลงมาที่ด้านล่างได้อย่างปลอดภัย ซึ่งพอทุกคนเห็นว่าทางด้านพระเอกเขาก็สามารถช่วยเคนจิได้อย่างปลอดภัย ทางด้านนาโอกิเธอก็เลยเดินเข้ามาพูดขอบคุณพร้อมกับพูดบอกกับพระเอกว่าตัวเธอนั้นก็เป็นห่วงพระเอกมากมายขนาดไหน ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็เลยทำให้ผู้ใหญ่บ้านเขาเห็นความดีที่อยู่ในตัวของพระเอกจึงตัดสินใจทำป้ายไม้เป็นชื่อของพระเอก ซึ่งมันก็เป็นป้ายของบุคคลสำคัญที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ซึ่งหลังจากนั้นจึงทำให้พระเอกกับทางด้านนาโอกิได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันแบบดีๆอีกครั้งและทันทีที่งานเทศกาลมาถึงผู้คนที่ได้รับเลือกให้เป็นองครักษ์พิทักษ์ขุนเขาต่างก็ต้องแต่งกายพร้อมกันนุ่งผ้าเตี่ยวเดินขึ้นไปบนยอดเขาสูงและทันทีที่พวกเขาออกเดินเท้าจนมาถึง พระเอกเขาก็ต้องตกใจเพราะที่ด้านหน้าของพวกเขานั้นเหมือนก็มีต้นไม้สูงใหญ่ที่มันก็อายุมากกว่าหลายร้อยปีและทันทีที่พิธีเริ่มต้นขึ้นพวกองครักษ์พิทักษ์ขุนเขา ที่พวกเขานั้นต่างได้รับเลือกให้เป็นคนตัดโค่นต้นไม้ต้นนี้พวกเขาต่างก็ไม่รอช้าต่างช่วยกันใช้ขวานฟันจามจนท้ายที่สุดแล้วพวกเขาต่างก็สามารถโค่นต้นไม้เก่าแก่ต้นนี้ได้สำเร็จและหลังจากนั้นพวกเขาต่างก็ร่วมด้วยช่วยกันตัดต้นไม้เป็นท่อนๆเพื่อเอาไปทำพิธีในงานเทศกาลต่อไปและในขณะที่พวกเขาร่วมด้วยช่วยกันเข็นต้นไม้ท่อนนี้ลากขึ้นไปยังรางเลื่อนเพื่อที่ว่าให้มันนั้นไหลลงไปยังอีกฟากฝั่งหนึ่งของเขา เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและก็บูชาเทพเจ้าแห่งขุนเขาแต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองไอเชือกที่ผูกมัดท่อนสูงท่อนนี้มันกลับมัดติดขาของพระเอกจึงทำให้พวกเขานั้นต่างก็ไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจให้ตัวของพระเอกนั้นปีนกลับขึ้นไปบนท่อนสูงท่อนนี้และทำการเลื่อนไหลลงไปพร้อมกับมันด้วยความเร็วสูง แหมนึกว่ารถไฟเหาะและทันทีที่งานเทศกาลนี้จบลง ในที่สุดมันก็มาถึงวันครบรอบ1 ปีเต็ม ซึ่งมันก็ถึงเวลาแล้วที่ตัวพระเอกนั้นเขาก็ต้องจากลากับพวกชาวบ้านทุกคนที่อยู่ที่นี่ จึงทำให้ทุกคนนั้นต่างก็ต้องเศร้าเพราะความผูกพันที่มีกับทางด้านพระเอก ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งทางด้านโยกิที่ตัวเขานั้นก็ต้องเสียน้ำตากับพระเอกแต่พอพระเอกเขารู้ว่าทางด้านนาโอกิเธอก็ติดสอนพวกเด็กๆเลยมาส่งเขาที่สถานีรถไฟไม่ได้มันก็เลยทำให้พระเอกนั้นรู้สึกเศร้าแต่ทว่าในที่สุดนาโอกิเธอก็สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ ซิ่งมาจนทันเห็นพระเอกตอนกำลังนั่งอยู่บนรถไฟพร้อมกับโชว์ป้ายให้พระเอกดูว่ารักนะนายปาซิลแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วจึงทำให้พวกเขานั้นต่างร้องไห้พร้อมกับโบกไม้โบกมือบอกลากันและทันทีที่พระเอกกลับมาถึงโตเกียวทันทีที่เขาเหยียบเท้าลงมาถึง ตัวเขานั้นก็พบแต่ความวุ่นวายของคนเมืองและพอเขาเดินทางไปถึงบ้านพ่อแม่ของเขาแล้วจู่ๆเขาก็ได้กลิ่นของไม้ลอยมาเตะปลายจมูกของเขาจึงทำให้ตัวของพระเอกก็ตัดสินใจที่วางของฝากเอาไว้ที่ด้านหน้าประตูห้องก่อนที่เดินตามกลิ่นไม้นี้มาและทันทีที่เขาเห็นไม้ จึงทำให้ตัวเขานั้นก็เลยตัดสินใจ ที่ทำการเลือกที่อยู่ในสถานที่ที่ตัวเขานั้นต้องการอยู่ จึงตัดสินใจที่นั่งรถไฟกลับไปยังผืนป่าแล้วกลับไปหาสาวที่เขารักและเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ